ทุกครั้งที่เรากดแป้นพิมพ์ ด้านล่างของคีย์บอร์ดก็จะมีนักดาบน้อยที่ต้องทำสควอตตามคำสั่งของเรา โดยเฉพาะเวลาที่เราเล่นเกม การกดแต่ละครั้งทำให้นักดาบบางตัวที่ใช้งานบ่อยต้องสควอตไม่หยุด จนนักดาบบางตัวเริ่มทนไม่ไหวแล้ว ปุ่มลูกศรด้านข้างยิ่งหนักกว่าอีก พอหนักขึ้นก็ต้องขึ้นลู่วิ่งไปเลย ส่วนพวกที่ไม่ได้ใช้งานก็มารวมใจเชียร์ นักดาบที่ถูกใช้งานบ่อยๆ ก็เหงื่อท่วมตัวบางครั้งก็ยังต้องให้กำลังใจกันเอง ในขณะเดียวกันพวกนักดาบที่แทบไม่ถูกใช้งานกลับสบายสุดๆ บางคนกลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ส่วนพวกปุ่ม F1 ถึง F12 ที่อยู่บนยอดคีย์บอร์ดนั้น ก็ใช้ชีวิตหรูหราบางคนเอนหลังนอนชายหาด ที่สบายยิ่งกว่าคือกลุ่มนักดาบที่แทบไม่เคยถูกเรียกใช้งานเลย พวกเขานอนบนเก้าอี้นวดอย่างสบายใจ บางคนชิลถึงกับยกขาขึ้นจิบไวน์แดงแล้วหัวเราะเบาๆ แต่ยังมีนักดาบบางคนที่แม้ไม่ค่อยถูกใช้งาน แต่พอถูกเรียกใช้ก็โดนใช้อย่างหนัก บางตัวถึงกับป่วยบางตัวก็เข้าโรงพยาบาลด่วนเลย บางคนกำลังจะโดนแฟนจับได้ ก็รีบกดสองปุ่มพร้อมกันเพื่อเอาตัวรอด นักดาบที่โดนใช้นั้นถึงกับหัวใจเต้นรัวจนแทบหยุดเต้น คนอื่นๆ ก็หลั่งน้ำตาให้กับปุ่มแท็บที่เหมือนจะจากไปแล้ว โชคดีที่ทั้งหมดเป็นแค่เหตุการณ์จำลองไม่ใช่เรื่องจริง ดังนั้นคีย์บอร์ดก็มีชีวิตเช่นกันโปรดดูแลคีย์บอร์ดของคุณให้ดี